สวัสดีค่ะ วันนี้ Postperty พามาที่ซอยทวีวัฒนา สามสิบเก้า ใกล้ๆกับพุทธมณฑลสาย สี่ เป็นบ้านสองชั้น มีเนื้อที่ ยี่สิบเอ็ด ตารางวา มีทั้งหมด สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำค่ะ เข้ามาภายในตัวบ้านเราก็จะเจอกับความกว้างขวางของห้องโถงเลยค่ะ สามารถดัดแปลงเป็นห้องนั่งเล่น ห้องดูทีวี หรือว่าห้องรับแขกก็ได้ ถัดไปจะเป็นบริเวณครัวค่ะ ในโซนครัวเราบิ้วอินเคาน์เตอร์ครัวไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ด้านล่างจะมีห้องน้ำหนึ่งห้องค่ะ ใกล้กับบริเวณบันได บริเวณชั้นสองมีทั้งหมด สอง ห้องนอนแล้วก็หนึ่งห้องน้ำค่ะ มาเริ่มกันที่ห้องแรกกันเลย ห้องนี้มีบิ้วอินชั้นไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ วิวทิวทัศน์ก็สุดแสนจะร่มรื่น มาต่อกันที่ห้องที่สอง ห้องนี้จะเห็นวิวหน้าบ้านค่ะ ทุกห้องกว้างขวางมากๆเลย ถ้าหากว่าใครสนใจบ้านหลังนี้ ติดต่อ Postperty เลยค่ะ